การจอดรถตากแดดเป็นเวลานานนั้นมักส่งผลต่อตัวรถยนต์ให้ร้อนทั่วทั้งคันทั้งบริเวณเบาะรถพวงมาลัย รวมถึงชิ้นส่วนภายในห้องโดยสาร ซึ่งผู้ขับขี่สามารถป้องกันและลดความร้อนของแสงแดดได้ ด้วยการลดกระจกหน้าต่างลง 1 เซนติเมตร เพื่อไม่ให้เกิดความร้อนสะสม เมื่อต้องจอดรถตากแดด รวมทั้งใช้อุปกรณ์บังแดดเพื่อช่วยลดความร้อนจากแสงแดดที่ส่องเข้ามาในรถ ยกก้านปัดน้ำฝนเพื่อช่วยยืดอายุการใช้งาน หลีกเลี่ยงการวางวัสดุบางอย่างในรถอย่างเช่นไฟแช็กอุปกรณ์อัดแก๊สต่างๆ เพราะว่าอาจจะระเบิดจนทำให้กระจกรถแตกได้ และหลังจากที่จอดรถตากแดดแล้วก่อนการใช้งาน ให้เปิดระบบปรับอากาศในตำแหน่งที่เย็นที่สุดและแรงที่สุด จากนั้นถอดอุปกรณ์บังแดดออก แต่อย่าเพิ่งนำกระจกหน้าต่างขึ้นจนสุดนะคะ เพราะว่าความเย็นจากระบบปรับอากาศนั้นกำลังไล่ความร้อนออกจากห้องโดยสาร เมื่ออุณหภูมิภายในห้องโดยสารนั้นเย็นขึ้น จึงค่อยนำกระจกหน้าต่างขึ้นจนสุดทุกบาน พร้อมกับปรับอุณหภูมิของระบบปรับอากาศตามความต้องการค่ะ